ต้องลุงสร้างแถวไฟไหม้บวกหลวงนะเจ้า
อันนี้
นี่นะนี่
เอานี่ผมบอก
วันนี้เราจะมาซื้อจูสวนแล้วเรากินสดๆเลย
อ๋อ อ๋อ นี่อ๋อ
นี่
เราคนเด้อโบก่อน
อ่ะ นี่เจ้าของเพื่อนนะนี่จะพอว่าข้างในมันจะเป็นอย่างรสชาติน้ำของมันจะหวานจะหอมขนาดไหนเดี๋ยวเขาลองมาจิ้มหอมเนาะ
จิ้มเลยจิ้มไปก่อนก็ได้
อ่า ใช่หมด
โอ้โห
ไอ้โถ
ชำนาญมากเลย
ยยังลิงเลยเนาะ อ่ะ
บ่แม่นลูกเจ้าของสวนนะเนี่ยแค่นั้น
ทีนี้ ทีนี้เราจะต้องช้อพอข้างในมันหรือเปล่า
อืม
พอกันอย่างดีนะ
เออหอมบนบนบนแท่นบนเดี๋ยวเราไม่
คุณอ่ะ อ่านบอก พ่อมเนี่ย
นี่คือต้องบอกกัน
อ๋อไม่กระดัน
พ่อมเนี่ยนะ
ก็
มันจะอ่อนขนาดเลยอ่ะ
อ่อนอยู่กะ
นี่ไง
อ๋อชออีต้องชอได้
นี่พอตอนนี้มันจะต้องช้อตรงนี้ใช่ไหม
บอกว่าต้องปันโกนปันตูด
อ่ะใช่
เออนะ
อ่ะ นี่สดๆจากต้นมันลืมต้นยัง
ลืมอย่างเด็ดมาประเดี๋ยวนี้
สด
มันลืมว่ามันจำอยู่
จับเลยนะนะก็ลงมาอีก
จับอยู่ อ๋ออันนี้วันนี้เป็นบอกสามก้อนนี่ก็เป็นอะไรแล้วนะ
เออปรุงมันละขยาย
นี่เหรอ
โอ้พันมันเตี้ยดีเนาะ
มันโมเมนตี้อะเราเป็นต้องปรุงเอี้ยนะ
อ่ะโอเค
แม่น้องสูงเมื่อกี้เรายังเป็นมาเปรี้ยวบอกว่า
แล้วเราจะต้องเฉาะตรงนี้ใช่ไหม
เจ้า
น้ำหอมให้จะพันสูงอ่ะ
ถ้าตัวเองเอาวันนั้นนะ ต้นสวย
เอ๊ะ
นก เปียกได้นะ
เลยเปรี้ยวใช่ไหม เลยอะ มาหาว่าเปิดอังกฤษดู
อันนี้แก่แล้วกันเจ้าเนี่ย
โอ้
อันนี้แห้งด้วยนี่จะเกี้ยนะนะ แก่แก่อะไรแห้ง
แห้งอีไข่จะได้เจ้าเอ๊ะ
ใช่ลูกละแปดบาทแล้วนะเพราะว่าหมูนี่คนเดียวกันทั้งนั้น
อ๋อ เจ้าลูกละแปดบาทอีหน่อ
เออลูกละแปดบาท
โอเค
ถ้าเราไปขายลูกละสาว
แต่ก่อน ก็ขายเป็นโหลโหลละโหลละ
โหลละแปดสิบ
โหลละ ร้อย
โหลละร้อยลูกสิบ
อ๋อ
เออโหลละร้อยสิบสองแกนร้อย
บาทโหลละร้อย
เจ้า
ธรรมดามันเขาขายสิบบาทแต่แกนสิบบาทเอาแล้วทีนี้เขา
เจ้า
เขาลดเพียงแค่สองแกนเองนะมันก็เลยเป็น
เจ้า
ตะกี้มันอ่อนไง
แบบ เป็นโหลละร้อย
เนี่ย
เจ้า
อันใดที่กัน
ชอบอะไร
อะไรใหญ่
อันนั้นนะอันนั้น
เนี่ย
แขนงนั้นนะแน่นอน
มะพร้าวน้ำหอม
มันโบก
เดี๋ยวเดี๋ยว ปกครองปัญหา
ทำมันได้ฟันลงตุ้มเลยกันเองเลยอ๋อ
เอาอีนั่นไปปอก
เอาละมือโปร
นั่น
ไปละ
ที่การเราเอาป้าออกแล้วเจ้าคือบิด
ไม่ มีซัก
บิดเนี้ย ถ้าเราบ่มีมีดแต่เราก็จะ
มอกยาแล้วว่า
ใช้มือบิดบิดบิดเอา
แม่เหมือนเขาบอกมอกยา แต่คนแต่คนที่ขายแบบป้าเขาบอกว่า
กินจูส่วนแล้วนะนี่ นี่ให้พอ นี่ มาซื้อจูส่วนกันแปดบาทขายทั้งนอกสามบาทเนี่ย ตัวลุงสั่ง
บอกคนอ้วนบอกป้าจะบอกมีแหงอ้วนมา
อืม หวานหอม
โอเคเจ้า เอา
บ่ค่อยโลภตาได้นะเจ้า มันหมดแล้ว
แค่นั้นแหละ
อร่อยเจ็ดหน่อย